การศึกษาพระธรรมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เพราะเหตุว่าเป็นการอบรมเจริญปัญญา เพื่อขัดเกลา ชำระกิเลส เพราะว่ากิเลสอยู่ในจิตแน่นนะคะ หนามาก และก็เพียงแค่เราฟังธรรมะเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ละชาติไม่พอ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้จริงๆนะคะว่าวาจาสัจจะพระธรรมที่ทรงแสดงทั้งหมดเนี่ยค่ะมีค่าประมาณไม่ได้เลย ที่สามารถจะทำให้กิเลสซึ่งอยู่ในใจนะคะ หาทางออกไปให้ดับหมดไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการได้เข้าใจพระธรรม เพราะฉะนั้นการได้เข้าใจพระธรรมแต่ละชาติที่สะสมนะคะ ก็จะทำให้ค่อยๆละคลายความไม่รู้ แต่ไม่ใช่ไปหวังว่าเมื่อไหร่จะหมดกิเลส หวังยังไงคะ แสนโกรธกลับมาแล้วที่อวิชชาและกิเลสทั้งหลายเนี่ยค่ะ สะสมทุกวัน วันนี้มีหรือเปล่า มี เมื่อวานนี้ก็มี พรุ่งนี้มีอีกไหมคะ ก็มี แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ ก็มีการอบรมเจริญหนทางที่จะทำให้กิเลสนั้นๆเนี่ยค่ะ ค่อยๆเบาบาง ค่อยๆขจัดออกไป ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ จนกว่าจะดับหมดสิ้น ด้วยความมั่นคงในการที่เห็นประโยชน์ว่าตราบใดที่ยังมีกิเลสอยู่ สุขหรือเปล่า เกิดมาเนี่ยนะคะ ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วจะเห็นได้เลยค่ะ ไม่รอด ถ้าไม่ดำรงรักษาชีวิตอย่างเต็มความสามารถ การเจ็บป่วยแม้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้ถึงสิ้นชีวิตได้ นี่ก็แสดงเห็นนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิต ง่อนแง่นนะคะ ไม่มีอะไรที่จะประกันได้ เพราะเหตุว่าเพียงแค่ จิตขณะนี้ดับ สิ้นสุดความเป็นบุคคลนี้นะคะแต่ก็มีจิตขณะต่อไปเกิดสืบต่อ ไม่มีใครสามารถที่จะไปหยุดยั้งจิตซึ่งจะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นธรรมดา เป็นธรรมะที่จะต้องเกิดดับสืบต่อ พร้อมทั้งกิเลสที่สะสมมาด้วย เพราะฉะนั้นกิเลสที่ได้สะสมมาแล้วมาก กำลังสะสมก็มี หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ แต่ก็เป็นผู้ที่มั่นคงอย่างยิ่งในการที่จะเห็นประโยชน์ของการได้ฟังธรรมะ ได้เข้าใจธรรมะ เท่าที่สามารถที่จะเป็นไปได้ เพราะเหตุว่าก็กล่าวถึงอีกแล้วนะคะ ชาติหน้าอาจจะเป็นเย็นนี้พรุ่งนี้หรือเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วจะอยู่ที่ไหน และมีโอกาสที่จะได้ฟังหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือว่าฟังธรรมะเพื่อเข้าใจธรรมะ ธรรมะไม่ใช่เราแน่นอนค่ะ มีปัจจัยเกิด บังคับบัญชาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศลใดๆทั้งสิ้น มากน้อยอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นการฟังที่ได้สะสมเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอุปนิสยโคจระ เพราะเหตุว่าอารมณ์ของ จิตมีได้ทุกอย่างทุกวัน แต่ว่าอุปนิสยโคจระกล่าวเฉพาะอารมณ์ที่ควรจะเป็นอุปนิสัยที่มีกำลัง จากการค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยสะสมจนกระทั่งมั่นคงนะคะ ไม่ทอดทิ้งไปหาอารมณ์อื่น คือเมื่อไหร่ที่มีโอกาสที่จะได้ฟังพระธรรม ก็ลองเปรียบเทียบดูนะคะ มีความมั่นคงที่จะฟังไหม เพราะว่าโอกาสที่จะได้ฟังเนี่ยค่ะ บางครั้งอาจจะไม่มีนะคะ อาจจะมีธุระมีเหตุจำเป็นหรือมีอะไรก็ได้เป็นเครื่องขัดขวาง เพราะฉะนั้นก็เข้าใจ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มีธรรมะฝ่ายกุศลที่ประกอบด้วยปัญญา ชีวิตก็จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็แต่ละขณะไม่กลับมาอีกเลย เพราะฉะนั้นขณะที่กำลังฟังธรรมะนะคะ เป็นขณะที่มีค่าที่สุดสำหรับผู้ที่เห็นประโยชน์ของพระธรรม เพื่อความเข้าใจค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ฟังนะคะ เพื่อความเข้าใจค่อยๆสะสม ไม่ใช่สะสมเรื่องราวด้วยความเป็นตัวเรา ด้วยความเป็นตัวตน แต่เพื่อเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ตามปกติตามความเป็นจริง ยากไหมคะ เข้าใจอื่นง่ายกว่ามาก แต่ถ้าจะเข้าใจสิ่งที่เดี๋ยวนี้กำลังปรากฏ ซึ่งไม่ใช่เรา แต่เป็นธรรมะซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดง ความลึกซึ้งความละเอียดต้องมาก เพราะฉะนั้นเป็นไปเพื่อการละความไม่รู้ค่ะ